สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมก็อยู่ใน map Grow a Garden นะครับ เกมใน Roblox ตอนนี้ก็มีผู้เล่นประมาณ 1,000 ล้านคนนะครับ วันนี้ก็ในฟาร์มของรหัสรองของผมนะครับ มีต้นนี้แบบต้นยักษ์มากเลย แก้วมังกร <coughs> แก้วมังกร <coughs> แก้วมังกรยักษ์ โห แล้วผมมีไข่ bug egg ครับ ผมไปซื้อมา 50 ล้าน ผมเปิดให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ แมงปอเถอะนะ แมงปอ แมงปอ โอ้ ไม่ใช่ละ หอยทาก ก็หอยทากก็ดีนะ มันไม่ได้แย่นะ ของระดับ bug egg แล้วก็ เดี๋ยวไปดูของมันขายอะไรบ้าง จะมีสต็อกแล้วน้องอ่ะ เฮ้ย ไม่ทัน เฮ้ย ยังไม่ทันแล้ว เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปรหัสหลักของผมนะครับ แล้วผมขอเก็บสตรอเบอรี่ก่อน ปลูกแค่สตรอเบอรี่ ผมปลูกไม่เยอะนะ เกมเนี่ยผมเล่นมาตั้งแต่เกมยังไม่ดังนะครับ ตั้งแต่เกมมาใหม่ๆ โอเค พาไปว่าไปอีกรหัสหนึ่งนะครับ มันเป็นรหัสหลักของผม โอเค ก็เข้าสู่รหัสหลักของผมแล้วนะครับ อันนี้ก็รหัสหลักของผมนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ เรามาเปิดไข่กันนะครับ เปิดไข่กัน ไข่นี้ผมก็ซื้อไว้นะครับ ราคา 50 ล้าน ไม่ใช่หอยทากแค่นั้น โอ้ ไม่ใช่หอยทาก ทำไมเกลืออย่างนี้ล่ะ โอ้ ไม่นะ คือมีหอยทากแล้วไง ไม่ต้องการไง โอ้โห อะไรวะ เนี่ยมะม่วงลูกใหญ่เฮ้ยติดลูน่าลูกนึง เฮ้ยติดลูน่าเหรอ เออเอา โอ้โห โอเคครับมาแล้วใหม่นะครับเพราะว่า ตอนนั้นมัน โอ้ลูน่าหมดแล้วเหรออ๋อ แล้วผมเป็นอะไรวะ เมื่อกี้ Wi-Fi มันแทรกเข้ามาแล้วมันก็หลุดไปนะครับ โอเคมันกลับมาแล้วนะครับ ต้นไม้ติดมูลฤทธิ์เหรอ ไม่ใช่ผลไม้ติดมูลฤทธิ์ นะครับผมแนะนำก่อนที่จะเอาผลไม้ไปขาย ทุกครั้งครับถ้าเมื่อผ่านคืนมูลฤทธิ์ไปแล้ว ให้มาเช็คตรงนี้ก่อนนะครับ กดอันที่4เลยครับคือทั้งหมดนะ ไม่มีหรอถ้าไม่มีก็ไปขาย มันคือต้นอะไรวะ มันเป็นสีลุงเนี่ย โอ้โหเป็นสีลุงเก็บก็เก็บ เฮ้ย ไม่ใช่ รีสต็อกแล้ว แบมบูผมแนะนำให้ซื้อครับ แล้วผมไม่แนะนำให้ขายตอนที่มันไม่ติดอะไรสักอย่าง ถ้ามันไม่ติดอย่าไปขายครับ อีก4 นาที มูลิสก็จะมานะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้เท่านี้นะครับ คลิปหน้าผมจะลงใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะครับ บ๊ายบาย ถ้าชอบเกมนี้ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายไปละ จุ๊บๆ